ทุกคืนเป็นประตูที่ปิดลงแต่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านเช่นกันไม่สำคัญว่าวันนี้ของท่านจะวุ่นวายเพียงใดคืนนี้ท่านก็ยังสามารถหวนกลับคืนสู่ตนเองได้ ในทางพระพุทธศาสนากลางคืนไม่ใช่เพียงแค่การสิ้นสุดของวันแต่ยังเป็นช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นพื้นที่เงียบสงบที่จิตวิญญาณได้วางภาระหัวใจได้เยียวยาและจิตใจได้พักผ่อนอย่างแท้จริง แต่ลองถามตนเองด้วยความจริงใจเถิดว่าสักกี่ครั้งแล้วที่ท่านล้มตัวลงนอนด้วยร่างกายอ่อนล้าแต่จิตใจยังตื่นอยู่ครุ่นคิดถึงสิ่งที่ยังไม่เสร็จสิ้นสิ่งที่ยังไม่ได้ทำหรือสิ่งที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ การนอนอย่างเดียวไม่เพียงพอสิ่งที่ท่านต้องการแท้จริงคือการพักผ่อนอย่างสงบภายในใจและสิ่งที่ท่านทำก่อนจะหลับตาลงนั้น อาจเปลี่ยนคุณภาพแห่งการพักผ่อนพลังชีวิตและแม้กระทั่งความแจ่มชัดทางจิตวิญญาณได้อย่างสิ้นเชิง วันนี้ข้าพเจ้าจะนำ10 คำสอนของพระพุทธศาสนามาแบ่งปัน ซึ่งท่านสามารถปฏิบัติได้ทุกคืนคำสอนเหล่านี้เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆหากหว่านด้วยเจตนาที่ดีท่านจะตื่นขึ้นในแต่ละวันด้วยความเบาสบายมีสติแจ่มใส และมีความเป็นปัจจุบันมากขึ้นหายใจลึกๆเตรียมพื้นที่ภายในแล้ว เรามาเดินบนเส้นทางนี้ด้วยกันเถิดเริ่มกันเลย 1. ปิดฉากของวันด้วยความกตัญญูรู้คุณ ทุกคืนเปรียบเสมือนอาทิตย์อัสดงในดวงจิตก่อนจะหลับตาขอให้ท่านหยุดพักไม่ใช่เพื่อทบทวนความผิดพลาดหรือรื้อฟื้นสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แต่เพื่อระลึกถึงแสงสว่างที่ยังส่องอยู่ท่ามกลางเงามืด ไม่ว่าทั้งวันจะวุ่นวายหรือสงบจะเต็มไปด้วยความทุกข์หรือความสุขย่อมมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งแม้เพียงเล็กน้อยที่ควรค่าแก่การขอบคุณ บางทีอาจเป็นรอยยิ้มของใครบางคน ลมหายใจลึกๆหรือเพียงแค่การที่ท่านมีชีวิตอยู่มาถึงค่ำคืนนี้ก็เพียงพอแล้ว ในพระธรรมคำสอนกล่าวไว้ว่าความกตัญญูคือดอกไม้ที่ผลิบานเมื่อจิตละวางจากความยึดมั่นเมื่อท่านขอบคุณท่านไม่ได้ปฏิเสธความยากลำบากแต่ท่านกำลังระลึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคงดำรงอยู่ท่ามกลางความโกลาหล การขอบคุณเมื่อสิ้นวันคือการปิดฉากอย่างสง่างามเป็นการกล่าวกับจักรวาลว่า เราไม่อาจควบคุมทุกสิ่งแต่เราตื่นรู้และเห็นคุณค่าของประสบการณ์นี้แล้วเมื่อเป็นเช่นนี้จิตย่อมสงบกายย่อมได้พักผ่อน 2. ปล่อยวางความคิดทั้งหลายของวัน จิตใจเปรียบดังท้องฟ้ายามอัสดงและทุกความคิดคือหมู่เมฆที่ผ่านเข้ามาแต่เมื่อร่างกายต้องการพักผ่อนยามค่ำคืนกลับพบว่าจิตยังคงยึดติดอยู่กับสิ่งที่ทำสิ่งที่ยังไม่ได้ทำหรือสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ต่างๆดังนั้นแม้ร่างกายจะนอนอยู่บนเตียงแต่ใจกลับยังวงเวียนอยู่ในเรื่องราวของวันจึงไม่อาจพักผ่อนได้อย่างแท้จริง พระพุทธศาสนาสอนว่าจิตที่ไม่วางคือจิตที่ไม่อาจฝันอย่างสงบก่อนนอน จึงควรให้ตนเองได้หยุดพักและปล่อยความคิดเหล่านั้นลง ลองนึกภาพว่าแต่ละความคิดเป็นเพียงใบไม้ที่ลอยอยู่บนสายน้ำอันสงบเพียงมองดูแล้วปล่อยให้มันไหลไปไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องเหนี่ยวรั้งเพียงอนุญาตให้เป็นไปตามธรรมชาติ ท่านอาจใช้ลมหายใจเป็นเครื่องช่วยหายใจเข้ารับรู้ความคิดหายใจออกวางมันลงปล่อยมอบให้ความเงียบสงัด ดังที่ครูบาอาจารย์เซนกล่าวไว้ว่าจิตที่ใสกระจ่างย่อมทำให้ความฝันสงบเมื่อไม่หอบหิ้วความหนักอึ้งของวันมาสู่หมอนจิตก็เบาเหมือนขนนกและความฝันก็อ่อนโยนและเปี่ยมปัญญา 3. พิจารณากายไม่ใช่โทรศัพท์ เมื่อยามค่ำคืนมาถึงหลายคนเลือกหาที่พักพิงในแสงสีฟ้าของหน้าจอมือถือข้อความสุดท้ายหนึ่งฉบับ การเลื่อนดูสื่อสังคมอีกครั้ง ข่าวด่วนก่อนนอนหนึ่งเรื่อง โดยไม่รู้ตัวก็ได้นำเสียงรบกวนของโลกเข้าสู่ประตูแห่งการพักผ่อน แต่พระพุทธศาสนาสอนสิ่งสำคัญว่าความสงบที่แท้จริงไม่ได้เข้ามาทางสายตาแต่เข้ามาทางสติก่อนเข้านอนแทนที่จะมองออกไปภายนอกจงหันกลับมามองภายในปิดตาลงแล้วสังเกตกายของตนเองราวกับกำลังฟังเสียงเพื่อนเก่าอันเป็นที่รัก ลมหายใจของท่านกำลังบอกสิ่งใด วันนี้ท่านเก็บสะสมความตึงเครียดไว้ที่ไหน ท่านรู้สึกถึงน้ำหนักที่ปลายเท้าได้หรือไม่ ท่านสามารถแสดงความเคารพแก่แผ่นหลังที่คอยพยุงท่านมาตลอดทั้งวันได้หรือเปล่า การกระทำที่เรียบง่ายเงียบงันและแทบไม่อาจเห็นนี้แท้จริงแล้ว คือการภาวนาเพราะเมื่อท่านนำความใส่ใจอย่างอ่อนโยนมาสู่กายท่านก็ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน และในปัจจุบันนั้น ไม่มีอนาคตที่คอยกังวล และไม่มีอดีตที่ตามมาหลอกหลอน มีเพียงความว่างความเงียบและความสงบการปิดโทรศัพท์ไม่ใช่เพียงการตัดขาดจากโลกแต่คือการเชื่อมต่อกับตนเอง และนี่คือของขวัญที่ดีที่สุดที่ท่านสามารถมอบให้ตนเองก่อนหลับตาลง 4. ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ในทุกค่ำคืนมีช่วงเวลาที่จิตวิญญาณต้องการยอมวางไม่ใช่เพราะความอ่อนแอแต่เพราะปัญญาหลายคนไม่ได้พกมาเพียงความเหน็ดเหนื่อยทางกายแต่ยังหอบหิ้วน้ำหนักที่มองไม่เห็นสิ่งที่ไม่อาจแก้ไขคำพูดที่ไม่ได้เอ่ยออกมางานที่ยังค้างคาความขัดแย้งที่ยังไม่สิ้นสุด แต่พระพุทธศาสนาสอนว่าการพยายามควบคุมทุกสิ่ง เป็นเพียงมายาที่ทำให้ใจเหนื่อยล้าการไม่ยึดติดนั้นไม่ใช่การทอดทิ้งแต่คือการวางใจเชื่อมั่น ก่อนนอนลองหยุดนิ่งอย่างลึกซึ้งวางมือลงบ่านอกหายใจยาวๆแล้วภาวนาในใจว่า สิ่งใดที่ไม่อยู่ในอำนาจของเราขอมอบคืนสู่จักรวาลสิ่งใดที่ไม่อาจแบกรับได้ต่อไปขอมอบไว้ในอ้อมกอดของความลี้ลับแห่งธรรมชาติ เมื่อภาวนาด้วยใจจริงท่านจะรู้สึกถึงบางสิ่งที่คลายออกความตึงเครียดหนึ่งสายละลายไปภาระที่มองไม่เห็นเริ่มปลดลงการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการปิดตาหนีโลกแต่คือการเปิดใจสู่ความไว้วางใจ และความฝันที่ลึกที่สุดจะมาเยือนก็ต่อเมื่อวิญญาณเบาเป็นอิสระ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เมื่อท่านเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกสิ่งปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามวิถีของมันในขณะที่ท่านพักผ่อนอย่างสงบ 5. เจริญวาจาแห่งเมตตา ก่อนที่กายจะเอนสู่ความหลับก่อนที่โลกภายนอกจะดับแสงไปทั้งหมดขอให้ท่านมอบช่วงเวลาแห่งความอ่อนโยนให้ตนเองบ้างหลายคืนเราเข้านอนพร้อมกับการตัดสินตนเองเต็มไปด้วยความตำหนิในใจความรู้สึกว่าตนไม่ดีพอ เรานำติดตัวไปยังหมอนรายชื่อของสิ่งที่ยังขาดสิ่งที่ไม่สำเร็จดังที่หวัง แต่พระพุทธศาสนาสอนว่าความเมตตาแท้จริงเริ่มต้นที่บ้านและบ้านหลังแรกก็คือตัวเราเองจงวางมือข้างหนึ่งบนหัวใจหายใจช้าๆแล้วกล่าวถ้อยคำอ่อนโยนด้วยความรักและไม่เร่งรีบว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วและมันก็ดีเพียงพอแล้ว ปล่อยให้ประโยคนี้ห่มกายและใจของท่านดุจผ้าคลุมที่อ่อนนุ่มท่านไม่จำเป็นต้องให้ทุกสิ่งสมบูรณ์แบบในคืนนี้ท่านไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทั้งหมดสิ่งที่จำเป็นเพียงอย่างเดียวคืออนุญาตให้ตนเองได้พักผ่อน โดยไม่โทษตนเอง เพราะการพักผ่อนที่ลึกที่สุดถือกำเนิดจากการยอมรับและไม่มีโอสถใดทรงพลังไปกว่าการปฏิบัติต่อตนเองด้วยความอ่อนโยนในยามที่ต้องการที่สุด ขอให้ถ้อยคำสุดท้ายก่อนหลับตาไม่ใช่คำตำหนิแต่เป็นการแสดงความรักต่อหัวใจของตนเอง ก่อนจะดำเนินต่อไปขออนุญาตเล่าเรื่องเล่าสั้นๆของเซน เพราะบางครั้งเพียงภาพเดียวก็เปิดประตูหัวใจได้มากกว่าคำสอนยืดยาวและในความสงบของถ้อยคำนั้นท่านอาจพบประตูสู่ความเย็นใจของตนเอง เล่ากันว่าณวัดโบราณแห่งหนึ่งมีสามเณรหนุ่มผู้ไม่สามารถพักผ่อนในยามค่ำคืนได้วันหนึ่งเขากล่าวกับอาจารย์ว่า หลวงพ่อร่างกายของผมเหนื่อยล้าแต่ใจกลับไม่ยอมให้หลับผมตำหนิตนเองในสิ่งที่ทำผิดทบทวนความผิดพลาดลงโทษตนเองอยู่ในความเงียบ อาจารย์มองเขาด้วยความเมตตาแล้วส่งมอบเทียนที่จุดสว่างอยู่ให้พลางกล่าวว่าคืนนี้จงนำมันไปกับเจ้าและเมื่อพร้อมจะนอนจงดับมันลงไม่ใช่ด้วยการเป่าแต่ด้วยการก้มกราบ สามเณรทำตามคำนั้นคืนนั้นเมื่อเขาก้มลงกราบเปลวไฟก่อนดับเขารู้สึกบางสิ่งที่แตกต่างเป็นครั้งแรกเขาไม่ได้หลับไปพร้อมความรู้สึกผิดอีกต่อไปแต่หลับด้วยความกตัญญูขณะรุ่งเช้าอาจารย์กล่าวว่าเมื่อเจ้าดับแสงแห่งวันด้วยความเมตตาการหลับไหลนั้นย่อมกลายเป็นการสวดภาวนาความสงบมิได้มาจากการแก้ไขทุกอย่างแต่เกิดขึ้นเมื่อเราหยุดต่อสู้กับใจและเริ่มตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน และจากความเงียบภายในนั้นทุกคำสอนย่อมพลิบานอย่างลึกซึ้ง 6. เห็นแสงสว่างในหัวใจ เมื่อโลกภายนอกมืดมิดลงนั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุด ในการจุดแสงสว่างภายในใจจงหลับตานำความสนใจมาที่กลางอกแล้วจินตนาการถึงประกายไฟเล็กๆดุจเปลวเทียนอันสงบแสงนี้ไม่ใช่สิ่งที่มาจากภายนอกหากแต่มาจากภายในเป็นของท่านเองมาโดยตลอดเป็นจิตที่ตื่นเป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์และสว่างไสว เมื่อหายใจเข้าแสงนั้นอุ่นขึ้นเมื่อหายใจออกแสงนั้นขยายออกอย่างนุ่มนวลโอบกายและใจทั้งสิ้นลองสัมผัสว่าแสงนี้ไปถึงบ่าอันตึงเครียดหน้าผากที่หนักหน่วงช่องท้องที่อ่อนล้าแล้ว เลยออกไปไกลกว่านั้นราวกับว่าท่านสามารถส่องแสงไปยังค่ำคืนบ้านและแม้แต่เรื่องราวชีวิตของตน การปฏิบัตินี้มิใช่เพียงจินตนาการแต่คือความทรงจำอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระพุทธศาสนาสอนว่าปัญญาไม่ได้มาจากภายนอกหากแต่มาตื่นขึ้นจากภายในและแสงที่ท่านเห็นนี้ก็คือแสงเดียวกันที่คอยชี้นำการตัดสินใจอารมณ์และความฝัน จงปล่อยให้มันส่องประกายท่านไม่จำเป็นต้องเข้าใจเพียงแต่รับรู้และสัมผัสไปพร้อมภาวนาในใจว่าภายในเรามีแสงสว่างที่ไม่ดับสูญคืนนี้ขอให้แสงนี้ส่องประกาย 7. ขอโทษแม้เพียงในความเงียบ ก่อนนอนจงหยุดนิ่งสักครู่หลับตาลงแล้วทบทวนทั้งวันราวกับมองท้องฟ้าที่สะท้อนในสายน้ำไม่ใช่เพื่อพิพากษาตนเองแต่เพื่อชำระใจให้สะอาด บางทีมีถ้อยคำที่พูดออกไปด้วยความรีบมีท่าทีที่อาจทำร้ายใครโดยไม่ตั้งใจหรือความเงียบที่บาดลึกกว่าถ้อยคำบางครั้งเราก็ทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดโดยไม่เจตนาบางครั้งเราตอบสนองโดยไร้สติและสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหนทางเช่นกัน พระพุทธศาสนาสอนว่าการให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือความตื่นรู้คือการยอมรับว่า เรายังเรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอ และด้วยความถ่อมตนเช่นนี้เราจึงหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง จงสวดคำอธิษฐานเล็กๆภายในใจเสมือนเป็นเสียงกระซิบจากดวงวิญญาณว่า หากวันนี้เราได้ทำร้ายใครด้วยคำพูดความเฉยเมยหรือการตัดสินขอโทษจากก้นบึ้งหัวใจเรากำลังเรียนรู้กำลังเยียวยาและกำลังระลึกถึงความเป็นตนที่แท้จริง ท่านไม่จำเป็นต้องให้คู่สนทนาได้ยินเพียง ให้จิตสำนึกของตนรู้ก็เพียงพอเพราะทุกครั้งที่เอ่ยคำขอโทษแม้เพียงในใจก็สร้างสะพานเชื่อมที่มองไม่เห็นสะพานที่ไม่เพียงเชื่อมหัวใจของคนอื่นแต่ยังปลดปล่อยหัวใจของท่านเองจากภาระอันไม่จำเป็น ดังนั้นเมื่อท่านมอบกายใจให้กับการพักผ่อนจะไม่ใช่การหลับพร้อมภาระแห่งอัตตาแต่เป็นการหลับด้วยเบาคลายของวิญญาณที่กำลังพัฒนา การนอนหลับอย่างสงบก็เป็นการแสดงออกถึงความรักเช่นกัน 8. กล่าวคำขอบคุณต่อกาย ก่อนจะหลับตาจงหันกลับมาที่กายของท่านใช่แล้วกายนี้ที่บางครั้งท่านอาจเคยตำหนิเรียกร้องหรือแม้แต่ละเลยแต่กายนี้ก็อยู่กับท่านทุกขณะโดยไม่เคยร้องขอสิ่งใดเคยหรือไม่ที่ท่านกล่าวคำขอบคุณแก่เท้าที่คอยพยุงแม้ในวันที่ใจแทบจะล้มสลาย ท่านเคยขอบคุณมือที่ทำงานสารพัดโดยที่ท่านแทบไม่ทันสังเกตหรือไม่เคยขอบคุณหัวใจที่เต้นไม่หยุดแม้ยามที่ท่านหมดแรงหรือไม่ พระพุทธศาสนาสอนว่าร่างกายไม่ใช่อุปสรรคทางจิตวิญญาณแต่คือพาหนะอันศักดิ์สิทธิ์เป็นวิหารที่จิตวิญญาณของท่านพำนักอยู่ในชีวิตนี้และเช่นเดียวกับทุกวิหารสมควรได้รับความเคารพไม่เพียงการดูแลทางกายแต่รวมถึงความกตัญญูอย่างลึกซึ้ง คืนนี้ก่อนจะนอนจงใช้ใจท่องกายตั้งแต่จรดศีรษะจนถึงปลายเท้า และในทุกส่วนจงกระซิบคำแห่งความสำนึกในบุญคุณของมัน ขอบคุณขอบคุณที่ประคับประคองฉันขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ขอบคุณที่เป็นดั่งบ้านของฉัน ไม่สำคัญว่าวันนี้เธอจะมีความไม่สบายความเหน็ดเหนื่อย หรือความเจ็บปวดก็ตามร่างกายของเธอได้ทำดีที่สุดแล้วเช่นเดียวกับตัวเธอเองและเมื่อเธอเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าก็จะเลิกมองร่างกายเหมือนเครื่องจักรที่ต้องทำงานหนัก และเริ่มเคารพมันว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บรักษาชีวิตไว้ การนอนหลับพร้อมความกตัญญูต่อร่างกายคือการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งสุขภาพความรักตนเองและการมีสตินี่คือวิถีที่สงบเงียบในการกลับคืนสู่ตนเองเป็นถ้อยคำง่ายๆแต่เปี่ยมด้วยพลังที่จะบอกกับตนเองว่าฉันกลับมาสู่บ้านแล้ว จงจำไว้ว่าเธอไม่ใช่ความผิดพลาดของตนเอง เมื่อสิ้นวันความเงียบเข้ามาปกคลุมโลกมันยังนำเสียงสะท้อนของสิ่งที่ผิดพลาดกลับมาหาเราคำที่พูดออกไปแล้วอยากเก็บกลับคืนช่วงเวลาที่รีบร้อนทำไปโดยไม่สงบเป้าหมายที่ยังไม่สำเร็จคำสัญญาที่ผิดนัดท่าทีที่หลงลืมแล้วจิตใจก็เริ่มตัดสินตำหนิและกล่าวซ้ำว่าเธอล้มเหลวอีกแล้ว แต่ค่ำคืนนี้จงเลือกฟังเสียงอีกเสียงหนึ่งคือเสียงแห่งปัญญาที่พระพุทธองค์ทรงสอน เสียงที่ไม่เรียกร้องความสมบูรณ์แบบแต่เรียกร้องสติรู้ตัว ลองนั่งเงียบๆสักครู่น้อมใจระลึกถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพื่อโทษตนเองหรือจมอยู่กับความผิดแต่เพื่อมองมันด้วยเมตตาหายใจลึกๆแล้วภาวนาในใจว่าฉันไม่ใช่ความผิดพลาดแต่ฉันคือผู้ที่เรียนรู้จากมันการล้มไม่ได้ทำให้ฉันไร้ค่าแต่มันย้ำเตือนว่าฉันยังคงก้าวเดิน ในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีการลงโทษไม่มีความผิดที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์มีเพียงโอกาสที่จะเรียนรู้และตื่นรู้ เพราะการตื่นแท้มิได้เกิดขึ้นเมื่อทุกสิ่งสมบูรณ์แต่เกิดขึ้นในท่ามกลางความไม่สมบูรณ์เมื่อเรายังเลือกที่จะมองตนเองด้วยความอ่อนโยนและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ค่ำคืนนี้จงวางแส้ที่เฆี่ยนตีตนเองจงโอบรับความเป็นมนุษย์ และเข้านอนด้วยความรู้ว่าเธอไม่จำเป็นต้องไร้ที่ติเธอเพียงต้องซื่อสัตย์กับตนเอง ความสงบไม่ได้เกิดจากการทำทุกสิ่งให้ถูกต้องหากแต่เกิดจากการรักตัวเองแม้ในขณะที่ยังคงเรียนรู้ ก่อนนอนจงมอบการพักผ่อนเสมือนเครื่องบูชาอย่าล้มตัวลงเพียงเพราะความเหนื่อยล้าแต่จงทำด้วยสติธรรม ด้วยความศรัทธาธรรมราวกับกำลังกราบต่อแท่นบูชาล้ำค่าที่อยู่ภายในวิญญาณของเธอเอง ในพระพุทธศาสนาการนอนหลับไม่ใช่การหลีกหนีแต่เป็นการกลับคืนเป็นการย้อนกลับสู่ต้นกำเนิดสู่ที่ลึกซึ้งซึ่งอัตละลายหายไปใจสงบและวิญญาณได้รับการฟื้นฟู ก่อนจะปิดดวงตาลองวางมือบนอกสัมผัสจังหวะการเต้นของหัวใจ ที่ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดสัมผัสความอบอุ่นจากร่างกายที่เป็นดั่งพาหนะอันซื่อสัตย์ตลอดทั้งวันและจากที่ว่างในใจนั้นจงกระซิบเบาๆว่า ขอให้การพักผ่อนคืนนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อกายแต่เพื่อการตื่นรู้ขอให้ความฝันหล่อเลี้ยงพลังชำระล้างความคิดและบำรุงวิญญาณ การนอนด้วยเจตจำนงทำให้การพักผ่อนกลายเป็นยารักษาโรคนี้ไม่ใช่การตัดขาดแต่คือการกลับเชื่อมโยงเข้าถึงพลังปัญญาและแก่นแท้ที่ลึกที่สุด จงจำไว้ว่าเมื่อเธอนอนด้วยสติเธอจะตื่นด้วยความกระจ่างและในทุกคืนแทนที่จะสูญหายไปกับความลืมเธอกลับได้พบกับตนเองอีกครั้ง แม้ในยามหลับเธอยังคงเดินอยู่บนเส้นทางธรรม หลับตาลงสักครู่หายใจเข้าลึกๆแล้วลองน้อมจินตนาการว่าทุกคืนที่ผ่านไปไม่ใช่การล้มตัวลงอย่างเหนื่อยล้าแต่คือการถวายตัวต่อการนอน ในฐานะพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ การนอนไม่ใช่เพียงการปิดกายหากแต่เป็นการเปิดดวงวิญญาณให้ความเงียบได้เอื้อนเอ่ยให้การพักผ่อนได้ชำระให้ความมืดได้คืนแสงสว่างภายใน สิ่งที่เธอได้ยินมานี้ไม่ใช่พิธีกรรมว่างเปล่าหรือคาถาอันลี้ลับแต่คือประตูที่เชื้อเชิญให้ปิดฉากวันเก่าอย่างมีปัญญาและเปิดประตูแห่งสติด้วยความรัก และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้จริงไม่ใช่ต้องใช้เวลามากมายเพียงมีสติจริงใจและตั้งเจตนาอย่างลึกซึ้งเมื่อเปลี่ยนการสิ้นวันให้เป็นการปฏิบัติที่มีความหมายเธอจะเริ่มนอนดุจปราชญ์และตื่นดุจผู้เป็นอิสระ โปรยถ้อยคำกับตนเองในความเงียบศักดิ์สิทธิ์ว่าฉันวางทุกสิ่งที่ไม่ใช่ของฉันและฉันโอบรับความสงบ การพักผ่อนของฉันไม่ใช่เพียงกิจวัตรแต่คือพิธีกรรมแห่งการฟื้นคืนฉันเคารพร่างกายฉันขอบคุณชีวิตฉันอวยพรเส้นทางของตนเอง ทุกคืนมอบของขวัญให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่แม้ในความสงัดของความฝันแสงสว่างภายในก็ยังคงส่องอยู่ จงหายใจละวันเก่าที่ค่อยๆสลายไปเหลือเพียงความสงบล้ำลึกของผู้ที่อยู่ในปัจจุบัน จำไว้ว่าการนอนไม่ใช่เพียงการปิดตาแต่มันคือการกลับคืนสู่ศูนย์กลางของจิตวิญญาณและผู้ที่เรียนรู้ที่จะปิดวันด้วยสันติจะตื่นขึ้นมาพร้อมด้วยเป้าหมายพร้อมด้วยทิศทางและพร้อมด้วยจิตที่ตื่นรู้ เธอมิได้มาเพื่อสะสมภาระแต่เธอมาที่นี่เพื่อตื่นเพื่อเยียวยาและเพื่อพักผ่อนด้วยศักดิ์ศรีแห่งใจ หากเนื้อหานี้สอดคล้องกับใจเธอก็ขอให้กดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน เพราะในทุกสัปดาห์เราแบ่งปันเครื่องมือทางจิตวิญญาณเพื่อเปลี่ยนเรื่องธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเพื่อให้ทุกคืนเป็นดั่งพิธีแห่งแสงสว่างและความชัดเจน เล่าให้เราฟังในความเห็นว่าคืนนี้เธอจะนำคำสอนใดไปปฏิบัติจะปล่อยวางความคิดอารมณ์หรือภาระใดก่อนเข้านอน เราจะได้อ่านรับฟังและก้าวเดินร่วมกันบนเส้นทางนี้ ขอให้การพักผ่อนของเธอลึกซึ้งฟื้นฟูและเต็มไปด้วยแสงภายใน เราจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสายใยแห่งแสงสว่างขอจงโอบกอดเธอไว้เสมอ